ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับเทศกาลลอยกระทงค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่งานนี้นะคะจะเห็นได้ว่าประชาชนชาวไทยออกมาคึกคักร่วมงานเทศกาลลอยกระทงเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แต่ทว่าทางด้านแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ตัวแทนประเทศไทยที่จะไปประกวดเวทีนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบสอง ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ ณ เมืองนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกา ที่ล่าสุดก็ขอเป็นจิตอาสาสวมเสื้อชูชีพพายเรือเก็บกระทงนะคะที่สวนเบญจกิติเพื่อลุยคัดแยกขยะจากกระทง
เอ็นดูลูก
โดยทางเพจ Miss Universe Thailand นะคะได้ออกมาโพสต์รูปแอนนาเสือค่ะกำลังเก็บขยะคัดแยกกระทงนะคะพร้อมข้อความที่ว่าแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง หนึ่งในกิจกรรมที่เธอให้ความสำคัญคือรณรงค์ในการคัดแยกและก็ลดขยะโดยเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาได้ออกมาช่วยพี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดเก็บและก็คัดแยกกระทงบางส่วนเพื่อนำไปคัดแยกและก็จัดเก็บอย่างถูกวิธีต่อไปณสวนเบญจกิติ นอกจากนี้นะคะทางเพจจ๊อกจ๊อกนางงามได้เผยภาพความประทับใจนะคะบอกว่าแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง หนึ่งในนางงามที่รณรงค์ในการคัดแยกและก็ลดขยะน้องพยายามรณรงค์ด้านนี้อย่างเป็นรูปธรรมในวันนี้น้องก็มาช่วยพี่เทศกิจเก็บและก็คัดแยกกระทงบางส่วนเป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็มีหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าแอนนาฉันสู้เวอร์เก็บกระทงกันที่สวนเบญจนางเสร็จอีเวนท์ที่วากันดาแล้วมาสวนเบญท่ามกลางแฟนนางงามนะคะที่เข้ามาชื่นชมแอนนาเสือเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว สำหรับประวัติของแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะเจ้าของฉายานางงามจากกองขยะเธอเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตอนเด็กๆเนี่ยเธออาจจะเคยน้อยเนื้อต่ำใจในชะตาชีวิตบ้างแต่ตอนนี้เธอรู้สึกภาคภูมิใจที่มีพ่อแม่เป็นพนักงานเก็บกวาดขยะแต่สามารถเลี้ยงดูเธอจนได้ดีได้ชีวิตวัยเด็กเติบโตมากับกองขยะเพราะพ่อแม่ทำงานกวาดแล้วก็ขับรถกทมที่เที่ยวของเธอคือกองขยะของเล่นก็มาจากขยะที่พ่อนำมาซ่อมให้โดยพ่อต้องออกจากบ้านแต่เช้ามืดเธอต้องอยู่คนเดียวทวดที่เป็นแม่ชีสงสารและเป็นห่วงกลัวเกิดอันตรายจึงนำไปอยู่ที่วัดด้วยกันอาศัยข้าวก้นบาตรพระกินจนจบมหาวิทยาลัย บอกเลยว่าน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับสาวแอนนาเสือไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะยังมีทัศนคติดีๆมาส่งต่อคนรุ่นหลังอีกบอกเลยว่าปังมากค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ